โอ้โหอะไรเนี่ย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  เว้ย เจ็บในแดงนะ
ไม่เป็นไรวันนี้ได้รูปแล้ว
อันนี้หรือเปล่าอันนี้หรือเปล่าวะซ้ายมือหรือเปล่าวะ
ไปดูซ้ายมือไหม
เป็นตาลึกลับกว่าดิ
พิมพ์ดูไหมว่ามันเป็นไดอารี่อะไร
ก็อันนี้เป็นคนประหลาดเนี่ยขวามือนี่ไปพันมือ
มันเยอะข้างใน
อยู่ข้างในบ่
มันใช่หรอไม่ใช่อยู่ฝั่งนู้นหรอ
โอ้ยแต่จะไปดูเอลซ่าเหรอเนี่ย
ไปดูอันนู้นไหม
ที่มงกุฎแบบ
เครื่องเล่นเด็กปะ ไปดูเครื่องเล่นเด็กปะ
ไหนบอกว่าจะไปดูเอลซ่าไง
เดี๋ยวพาไปดูค่ะ
หาเอลซ่าอยู่
เดี๋ยวพาไปดูค่ะ
โดนหลอก เมื่อกี้
ตำ
พ่อ
พี่บิ๊กอันนี้จะเป็นข้างในน่ะข้างในจะเป็นน้ำหรือเปล่าอันนี้น่ะ ไม่ใช่
เอานี่ไหมล่ะ วันนี้ร้านอาหารดีกว่า อะไรอ่ะ เป็นยังลูก
อยากเล่น
เล่นเหรอ โอ้ยเล่นในบ้านมันไงสิลูกมันไงแล้วล่ะ อันนี้เราเคยเล่นไหมครับอันนี้เราเคยเล่นไหมเราเคยเล่นไหม ดิสนีย์ซี ดอกจริงนั่นน่ะ ซ้ายขวาซ้ายขวา
ว้าว
<laughs> โตเกียวชอบไหมกลัวไหม ไอ้ตาตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรครับบอกไอ้ซีตัวอะไร ไม่ใช่ใช่เหรอ
ตัวอะไรคะ
มาเต้นไปเต้นเต้น มาแล้วมาแล้วไม่ยอมเต้นนู่น เจ้า ตอนนี้เรามาถึงหมีภูแล้ว
มีผู้
ยิ้มนี่ล่ะยิ้มได้คุณน่ะคุณน่ะ
เกียวอยู่ข้างในเกียวตื่นเต้นเลยอ่ะ
ไปเบื้องหน้าแล้ว
อ๋อ
ว่าเกียว
ดูหน้าโตเกียวหน่อย
ว่าดูหน้าโตเกียวสิอะไรเสียอะไรเกียว
ซื้อมาอ่านหนังสือหรือเปล่า
มันเสียวข้างเลย โอ้ดู สี บ้าน
อะไรลูก
พายุ ออกปิวไปหมด
เอามา
นี่เรื่องหนังนะนี่
สวยไหมสวยไหม
โอ้อะไรอ่ะ ปีโป้นี่ไงปีโป้นี่ไงปีโป้
อันนี้หมีภูเหรอ ไหนขอดูเลยสิ
นี่มีโป้
โอ้ย น้อง
ต่อไป
น้องโตเกียวจะเห็นหมีภูไหมเนี่ย
เราจะอุ้ยเราจะเห็นบอกว่าเรายืนดูเลยนะ
สามคนเหรอ
นู่นน่ะ
Yes.
You have to separate in 4, 2, 3, 3 because
อ้าวเพิ่งตื่นเฮาแล้ว โอ้โหตอนนี้เราอยู่ที่หมีภูไปกันเลยโอ้โห ว้าว ว้าว โอ้โห โอ้เย่ โตเกียวตัวนี้เร็ว นาริตา นาริตา
เอาไปได้ยินเอา
โอ้ เมืองหนาคนเหนือหนาคน สงสัยแท้ ว้าว เราโยกเราโยกหรือเขาโยก เมื่อกี้มันโยกเขาโยกแล้วเขาโยกจอมันโยกแล้วเขาโยกอีก
คลื่นมันโยก
ว้าว นาริตา เอามันแรงไปไหนมันไม่ล่างกันนี่
เขาตั้งระบบไว้ไง เฮ้ย มันหมุนแล้วมันหมุนแล้วโตเกียว
อ๋อ เขามีอันนี้เหมือนในมีน้อยไหม
ใช่
นาริตา เย้ช้างช้างช้าง
蜂蜜をお互いいっぱい食べて、風船はとても幸せでした。
<laughs> โตเกียวแอบตกใจเลยแอบ
こうして風の強い夜。